หัวดกนะครับ หัวหลายนะครับ แต่ว่าบ่บ่ใหญ่นะครับบ่ใหญ่แปลงนี้นะครับกะ นี่ครับเอานี่กะ หัวนะครับนี่ บ่แม่นหน่อยๆนะครับ หัวออกรอบนะครับ แต่ว่าบ่ใหญ่นะครับกะประมาณหัวแม่มือนะครับ หัวนะครับ อันนี้น้ำหนักบ่ได้แน่นอนนะครับบ่ได้แน่นอน ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับ M-u-i Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องนะครับ มาขุดมันสำปะหลังนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ อยู่กับมันสำปะหลังที่มีอายุเกือบหนึ่งขวบปีนะครับ แต่ว่าหัวบ่ใหญ่นะครับ หัวบ่ใหญ่หัวดกหัวหลายนะครับ หัวดก หัวเยอะนะครับ แต่ว่า บ่ใหญ่นะครับ แล้วก็บ่ได้น้ำหนักนะครับ ผม แล้วมื้อนี้จะไปขายอยู่มันร่วมนะครับ อยู่ร้านหน่อยนะครับสำหรับราคานะครับ อยู่ที่โรงแป้งนะครับโรงแป้งชาวดีอีสานนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่สามบาทสิบสตางค์นะครับผม เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับผม ราคานะครับค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าแปลงนี้นะครับ หัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ แล้วก็จะบ่เต็มรถนะครับบ่เต็มรถคันใหญ่ของผมนะครับ ผมก็จะไปขายร้านหน่อยนะครับ มันร่วมนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับที่พามาเบิ่งนะครับ มันที่มี หัวดกนะครับ หัวหลายนะครับ แต่ว่าบ่บ่ใหญ่นะครับบ่ใหญ่ แปลงนี้นะครับก็มีสาเหตุนะครับ สาเหตุหลักๆเลยก็คือนะครับหนึ่งนะครับ การเสียบนะครับ การปักท่อนพันธุ์นะครับ ก็คือ ปักลงลึกนะครับ ลงลึกเกินไปนะครับ เพราะว่าเจ้าของแปลงเพิ่น เพิ่นย่านนะครับย่านมันบ่เกิดนะครับย่านมันบ่เกิดก็เลยปักลงลึกนะครับ ปักลงลึก เกิดดีนะครับ มันแปลงนี้นะครับ เกิดดีเกิดแทบทุกต้นนะครับ เกิดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเพิ่นปักลึกนะครับ ปักลึกเกินนะครับ ปักลงมานะครับนี่ครับขนาดนี้ ประมาณ สิบเส้นขึ้นนะครับ ประมาณสิบสอง สิบสามเส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งทุกเงานะครับ นี่ครับเงานี้ก็ หัวนะครับนี่ บ่แม่นหน่อยๆนะครับ หัวออกรอบนะครับ แต่ว่าบ่ใหญ่นะครับก็ประมาณหัวแม่มือนะครับ หัวนะครับ อันนี้น้ำหนักบ่ได้แน่นอนนะครับบ่ได้แน่นอน แต่พวกเป็นหักฝอยนี่ก็คือเพิ่นสั่งมาที่หลังนะครับสั่งมาที่หลัง นะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับก็คือการ ปักท่อนพันธุ์เนาะครับลงลึกเกินไปนะครับ เวลาปลูกนะครับ เพราะว่า ความย่านนะครับย่านมันบ่เกิดนะครับ ก็เลยปักลึกนะครับ ก็เกิดดีนะครับ มันเกิดดี แต่ว่าหัวนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็สามารถขยายได้นะครับ ก็คือเสียบลึกเกินไปนะครับ ความหนาแน่นของดินนะครับ หลายนะครับ อากาศแทรกซึมบ่ถึงนะครับ นี่ครับเงานี้นะครับ อันนี้น่าจะ เป็นโรคนะครับเงานี้บ่ใหญ่นะครับ อันนี้ เน่านะครับ อันนี้มันเกือบจะขวบปีแล้วนะครับมันเกือบจะขวบปีแล้วนะครับเนื้อที่บ่หลายนะครับประมาณสองงานนะครับ แล้วอีกสาเหตุหนึ่งนะครับสาเหตุหนึ่งก็คือเพิ่นปลูกพันธุ์เก่านะครับ ปลูกพันธุ์เก่าก็คือซ้ำซ้ำแปลงเก่านะครับหลายๆฤดูกาลนะครับก็คือ ตัดพันธุ์จากแปลงนี้ปลูกแล้วก็ปลูกแปลงนี้นะครับซ้ำๆนะครับปลูกซ้ำๆนะครับนี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้มันหัวบ่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็น รากนะครับ เป็นรากเป็นฝอยแบบนี้นะครับก็คือ ปลูกมันพันธุ์เก่านะครับซ้ำหลายๆปีนะครับแปลงเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือเฮ็ดให้ หัวมันนะครับกินอาหารเก่าๆนะครับกินเก่าๆแล้วก็เบิดไปเบิดไปนะครับโดยที่บ่มีการเอาอินทรีย์วัตถุนะครับมาเติมเพิ่มนะครับ ก็คือแล้วก็ปลูกเป็นพันธุ์เก่าพร้อมนะครับก็คือ กินแต่อาหารเก่านะครับแล้วก็ค่อยๆเบิดไปนะครับจนจนว่าอาหารในดินเบิดนะครับคือดินดินจืดดินเสื่อมไปแล้วนะครับ นะครับอันนี้ปลูกพันธุ์เก่าสามปีนะครับข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามนะครับข้อที่สามก็คือ ดินนะครับอาจจะจืดนะครับแล้วก็อาจจะเสื่อมไปแล้วนะครับเพราะว่า ปลูกมันติดต่อกัน น่าจะสี่หาฤดูกาลแล้วนะครับ แต่ว่าบ่เคยเอาอินทรีย์วัตถุมาเติมมาเพิ่มเลยนะครับก็คือใส่แต่เคมีอย่างเดียวนะครับใส่แต่เคมีอย่างเดียวนะครับ อินทรีย์วัตถุในดินนะครับน่าจะเบิดไปนะครับน่าจะเบิดไปก็เลยเฮ็ดให้ มันนะครับบ่สามารถที่จะขยายหากนะครับที่แตกออกมาหลายๆนะครับ แตกออกมาหลายๆนะครับบ่สามารถขยายได้นะครับบ่สามารถเป็นหัวนะครับได้นะครับนี่ หัว หลายนะครับหัวหลายแต่ว่า แค่ บ่ใหญ่หรอครับบ่ใหญ่นะครับ อายุประมาณนี้นะครับมันอายุที่เกือบขวบปีแล้วนะครับแต่ว่าหัวบ่ใหญ่นะครับก็จะมีหลักๆเลยนะครับสามสามข้อนะครับสำหรับมันแปลงนี้นะครับแต่ว่าเจ้าของดูแลค่อนข้างดีนะครับหญ้าบ่มีนะครับหญ้าบ่มี แต่หัวบ่ใหญ่นะครับหัวบ่ใหญ่แล้วก็เป็นมันที่เกิดดีนะครับ สาเหตุที่เสียบลึกนะครับ เสียบลึกก็คือย่านนะครับย่านมันตายนะครับก็เลยเสียบลึกนะครับ สำหรับวิธีการป้องกันนะครับวิธีการป้องกันการเสียบลึกนะครับก็คือตัดท่อนพันธุ์ในสันลงนะครับอันนี้เพิ่นตัดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เส้นนะครับ เวลาปักลงไปครับปักลงไปแถบมิดลำนะครับ ก็คือ วิธีแก้ครับก็คือตัดให้สั้นลงนะครับตัดจูเหลือแค่สิบห้าถึงยี่สิบเส้นพอนะครับเวลาปักลงไปก็ปักลงไปแค่ครึ่งเดียวพอนะครับอันนี้คือวิธีการป้องกันการเสียบลึกจนเกินไปนะครับ เพราะว่าบางทีจ้างคนงานนะครับจ้างคนงานเขาเจ้าก็เสียบปักลงไปลึกนะครับเพราะว่าเพิ่นยานบ่เกิดนะครับ เดี๋ยวไปโทษคนเสียบอีกนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วข้อที่สองนะครับปลูกมันซ้ำปีนะครับ ก็คือวิธีการแก้ก็คือเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแหล่งนะครับเปลี่ยนแหล่งท่อนพันธุ์นะครับหรือว่า ต้นพันธุ์นะครับไปหาต้นพันธุ์จากแหล่งอื่นมาปลูกแทนนะครับ บ่ให้ปลูกพันธุ์เก่าซ้ำๆปีนะครับอันนี้ก็ซอยได้นะครับ แต่ว่าสำหรับข้อที่สามเลยนะครับเป็นหลักๆเลยนะครับอันดับต้นๆนะครับก็คือปัญหาเรื่องดินนะครับปัญหาเรื่องดินที่ปลูกซ้ำปีหลายๆปีแล้วก็บ่มีอินทรีย์วัตถุมาใส่เลยนะครับวิธีแก้ก็คือ ต้องหาอินทรีย์วัตถุนะครับมาเติมนะครับบ่ว่าจะเป็นกากอ้อยกากมันนะครับขี้ไก่แกบขี้หมูก็ได้นะครับขอแค่ให้มาเติมนะครับ ถ้าได้มาเติมนะครับรับรองนะครับผมรับรองได้เลยนะครับว่า มันแปลงนี้นะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเบื้องจากลักษณะดินแล้วนะครับน่าจะ เป็นดินที่ปลูกมันงามพอสมควรนะครับผม เป็นดินที่บ่เชิงว่า ขี้ลายจนเกินไปนะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่เอาขั้นขาวมาใส่นะครับแต่ว่าบ่เต็มนะครับก็น่าจะเพียงแค่ฝามืดนะครับเนี่ยที่ประมาณสองงานนะครับเนี่ยที่ประมาณสองงาน
ให้มันให้ยายเหลืองมัน
<coughs> นี่ของมัน
เอาคือว่าอยู่สองเลย
ของมันมี
ยายเหลือง
บ่ใหญ่นะครับจะขนาดไล่เลี่ยกันไปนะครับคำนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปแล้ว หลายพอสมควรแล้วนะครับจะเพียงสามหมื่นแล้วนะครับนี่แหละมาสามคน
อ้ายมาสี่คน
นี่นะครับกับมันที่ เกิดดีนะครับดูแลดีนะครับแต่ว่าหัวบ่ใหญ่นะครับหัวดกหัวหลายแต่ว่าบ่ใหญ่นะครับผม ก็มีสาเหตุหลักๆสาม สามข้อนะครับ ที่ผมนำมานำเสนอให้พี่ให้น้องฟังนะครับวันนี้นะครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับจะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยอยากโทรมาเล่นน้ำนะครับโทรมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เก้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M-u-i Channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ